ชีวิต
ชีวิตเหรอครับ
ชีวิตอยู่ไหน
ชีวิตอยู่พระรามเก้าเนาะ
อ๋อชีวิตอยู่
ชีวิตอยู่พระราม ทำลายเต็มหน้าเลยเพื่อน ทำลายเต็มหน้าเลยเพื่อนแต่เช้าเลยสดชื่น นัดกี่โมงนะลูกคือ
9:30ครับ
ตอนนี้35แล้วครับ
ไม่ค่อยญี่ปุ่นเนาะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยญี่ปุ่นเท่าไหร่
เจอแต่ทางเราไม่ค่อยญี่ปุ่นเนาะ ดูเวลาหน่อยดูเวลาหน่อย
日本人ですか？
はい。日本人です。はい。
7นาทีแล้ว
รถติดนะ ได้ยังไงมันทันได้ไงรถติดไง ไม่ขับ
พี่เดียวตาสั่งมาจากไหนอะ
มาจากห้องไง
มาจากโอ้ยรถติด
รถติด
รถติดจากห้อง
รถติดมากมัน ไม่ครับเนี่ย signature ประเทศไทย
ลองท้อง
ลองท้อง
ลอง
ลองท้อง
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 ลองกินท้อง
ในร้านใช้ไฟนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่
มันไม่เหมือนกับประเทศอื่น ไม่เหมือนกับประเทศอื่น ความจริงไฟเนี่ยเห็นว่า สว่างตลอดใช่ไหมแต่ความจริงไม่ใช่สว่างตลอดมันจะ แต่อันนี้ ไม่เหมือนกับประเทศอื่นประเทศญี่ปุ่นก็ถ้าประเทศญี่ปุ่นก็ปึ๊บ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 ประเทศไทยก็คือปึ๊บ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 ไม่เท่ากัน เอามาจี มาจะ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 เฮ้ย อาจจะเฮ้ยเฮ้ย อ่าเจอเฮ้ย อ่าจะจะ เฮ้ยเฮ้ยฮะ
มันไม่ได้เบี้ยวใช่ปะเบี้ยวปะ
นิสัยเหรอ
นิสัยน่าจะเบี้ยวกันทุกคนอยู่แล้วนะคิดかな
いけるいける
釣りか。
ケツ
きつ
ケツ
きつ
ケツแปลว่าตูด
きつです。
ケツแปลว่าตูดเนาะ ชอบอะไรที่แบบมันน่ากลัวมากนะเวลาอยู่พูดนะ
อันนี้พูดกระจกอย่างนี้นะ
พูดกับกระจกไม่น่าจะได้นะพี่เรียวตาสั่งพูดไม่น่าได้นะกระจก
ลอง
กระจกมันไม่น่าจะ
ลองมันเอาได้ มัน
อ๋อนี่ไงสะพาน
โอเค
อ๋อต้องขึ้นสะพานนี้
ใช่แล้ว
กูเกิลก็ทำได้นี่
กูก็ทำได้
อ๋อทุเรียน
เฮ้ย
ทุเรียนนะ
วันนี้กินทุเรียนไหม
อายุทุเรียนอยุธยาอร่อยเนาะ
ทุเรียน
ผมเคยได้ยิน
น่าสนใจ
ไม่ชอบ texture ของทุเรียนอ่ะทุเรียนมันแบบเละๆอ่ะ
หรือว่าเราทำเป็นทุเรียนปั่นไหมทุเรียนปั่น
ใครอ้วกก่อนชนะใช่ไหม
จะได้
คุณลุกกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ
จริงเหรอ
คุณลุกกินได้ครับ
คุณลุกกินได้
ไอ้ลุกกินได้เหรอ
ใช่ครับไปลุกกินได้
อ๋อ ร้านก๋วยเตี๋ยวปั๊มน้ำมันเนาะเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำตกนะคะ
ใช่เส้น ใช่ครับ เส้นเล็กน้ำตกครับ
ร้อนนะคะ
เย้ก๋วยเตี๋ยวร้อน อ๋อ สวยมากครับ
ラーメン美味しい。あ、あれがある。食感。
อืม อ๋อ อร่อย ดี อ่ะ
อ่า
เผ็ดเหรอ
ใส่พริกเหรอ
ใช่ โอ้ลืมไปเขาไม่กินเผ็ด
โอ้เผ็ดเนาะ เผ็ดจริงเผ็ดจริง
すいません
เข้าอะไรนะครับ
รวมหมดเลยนะคะ
ใช่
ครับ
150 บาทค่ะ
はい
ขอบคุณนะคะ
ありがとう
ขอบคุณครับお疲れ様でした
ありがとうございます
ドンキ
ดังกิน
ドンキเหรอ
อ๋อ
อันนั้นคืออะไร
อันนี้คือ
อาโมเล
พระเครื่องค่ะ
accessory
อ๋อพระเครื่อง
โอ้
ไม่ใช่ accessory พระเครื่อง
พักครับ
พระเครื่องอาโมเล
บางอันแพงมากเนาะ ใช่ไหม
ใช่เพราะเป็นของจริง
ใช่
อ๋อเหรอ
หรือว่า
อืม
หาที่ไหนไม่ได้ยาก rare item
เออ
ได้
ถึงแล้วนะครับ
อันนี้เอาว่า
เรา หมู่บ้านญี่ปุ่น Japanesevillage
อ๋อ อ่างเกน
เซระเนะ
อ๋อ
โซบิ
เอ๊ะ
คาคิซึ
โอ้โห
กิ
เฮ้ยไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลย ซาวน่า ซาวน่า
อ๋อซาวน่า
เดอาเซ
เดอาเซ
สเวตเหงื่อ
เดอาเซ
คากิซึกิ
กากิซุกิ
เหงื่อออกเกินไปในซาวน่า
อ่า
เออ
大人3人。トイレットどこですか？อ๋อはい
อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ อะไรนะ
あはい、お願いします。
お願いします。
お願いします。
ดิจันเหรอ
お願いします。
ดิจัน
先輩。先輩。お願いします。
สแกนนะฮะ เย็นกว่าที่คิดเนาะ
อ่า
อ๋อ
เย็นกว่าที่คิด
เราต้องเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าเย็นมันก็จะเย็น
นี่เขาเรียกว่า อะไรครับ เรียกว่า
ว่าอะไรครับ
<laughs> ก็เรียกกันได้ ใช่คนนี้พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งแต่ไม่ใช่ต่อที่ญี่ปุ่นอันนี้ก็ฟูริน
อ่าฮูริง
ฟูรินเนาะฟูรินก็คือมักจะใช้ฤดูร้อน
อ๋อ
เพราะ ว่า ได้ยินเสียงแล้วก็รู้สึก เย็น
อ๋อ ใจเย็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยมันก็จะเขียนแบบนี้เนาะ
อ๋อ
ハンサムな恋人ができますように
อยากได้มีแฟนที่หน้าตาดี
อ๋อ
อันนี้นี่
ฟูริน
風鈴
แต่ว่าต้องระวังนะลุก
ว่า
ฟูรินก็คืออันนี้เนาะแต่ถ้าอันนี้
ฟูริน
ฟูริน
不倫ダメだよ絶対ダメだよ
ห้ามฟูริน
ห้ามฟูริน
ฟูรินแปลว่า
โสด
เมียน้อยมีเมียน้อยเจ้าชู้
อ๋อเจ้าชู้
ใช่ไหม
ใช่ห้ามนะห้าม
ห้ามอ๋อฟูรินแปลว่าคนเจ้าชู้หรือ
ใช่
โอเค
ไม่ใช่不倫แปลว่าแบบ
ฟูริน
นอกใจ
อ๋อฟูรินคือนอกใจ
ใช่ใช่
ฮะ
อายุ
สเกีย
อายุคือยัง
นี่อันนี้มันจะถูกต้องนะอันนี้เนี่ยอยุธยา อันนี้
あるねあるอ๋อมันหลุดไปตรงนี้
โดยรวม
อืม
มันพูดถึงอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวผมจะอันนี้เขียนยาวใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวผมจะตั้งใจให้เข้าใจกระจับกระจับ มากๆเนาะ
โอเคโอเค
แป๊บนึงนะ
กระชับกระชับ
เดี๋ยวสิ โอเค จะพูดถึงง่ายๆเนาะ สมัยก่อน
อ่ะ
คนญี่ปุ่น
อ่ะ
มาที่นี่
อ่า
ประมาณนั้น
สั้นๆก็จำกันเก่งมาก
ใช่
สมัยก่อน
เออ
คนญี่ปุ่น
โอ้
มาที่นี่
โอ้ใช่
ประมาณนี้
ประมาณนี้ <laughs> โทริอิ
โทริอิ
โทริอิ โทริอิ
มันคืออะไรอะพี่เดียว
อ่า
กำลังพยายามนึกออกนะ
โอเค
แต่ในห้องสมุดของผมบอกว่านี้ ถนนของสำหรับพระเจ้าญี่ปุ่น
อ๋อ
พระเจ้าญี่ปุ่นตอนที่เข้ามาโลกนี้ฮุดแล้วก็จะใช้ทางนี้
อ๋อ
น่าจะ
แล้วประเด็นที่มี3ประตูเนี่ย
เออ อ๋อแล้วแต่ที่ว่ามันกี่อันอันเดียวก็มี
อ๋อ
แล้วก็ มักจะตอนที่เข้าเริ่มจาก นี้
ขวา
ขวาหรือ นี้เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ให้โชว์ก้น สำหรับพระเจ้า ก็เลยพยายามไม่ให้แห้งก้น
แต่ว่าถ้าพระเจ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นนะ
อ๋อ อ่ะนี่
อ๋ออันนี้
ยังไง
นะ
อธิบาย
พี่ลุก ต้องเชื่อจริงๆนะ
ใช่
อันนี้คือน้ำมาจากพระเจ้าข้างบน
โอเค
แล้วอยู่สามารถกินได้
ถ้าเป็นจริงๆนะ
อ่า
ใช้น้ำที่มันไหลตลอด
ใช่
ไม่ใช่เป็นแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็วิธีล้างก็คือ
อ่า
มีวิธีเนาะ ก็
ดูนะครับทุกคน
แบบนี้ตึ๊ด แล้วก็จะ มันแค่เปียกนิดนึงก็พอ
อ๋อ
นี่ก็เจอแล้วก็สุดท้ายต้องล้างที่อันนี้ด้วย ประมาณนี้ บางคนเนาะ อาจจะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
ปากนิดนึง
โอเคงั้นลูกขอทำบ้าง
ได้
ทำได้ไหม そう。いいね。いいよ。โอ้ good job ขอให้คุณมีชื่อเสียงและรวยเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับเกเกตซาน
จริงปะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ใจดีเนาะ
เหมือนกัน น่ารักเนอะ ที่มีปลากราฟอยู่ข้างใน
อ๋อ ดีเนาะ
มีซาวด์แทร็กด้วยนะ
<laughs> มีแปลนด้วย สารคดี documentary ของฝรั่ง ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย เกิดอะไรขึ้น วันนี้จะ สารคดีของเขานะครับ
แล้วสองคนก็หันหน้ามามองกัน
โอ้ย มันอะไรอ่ะทำไมเพื่อ โอเคอะไรดีวันนี้เขียนอะไรดี
เฮ้ย เพลงมันได้มากนะ เพลงมันได้มากๆเลยนะ
เออ
ลูกชอบจีบีใช่ไหม
โอ้โหชอบ
เคยดูโตโตโร่ปะโตโตโร่
เคยดูครับมี
ตึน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 โอ้ รู้แล้วนี่
รู้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมอ๋อจำได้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 
รู้ ใช่
ชอบ
เออไม่รู้มันกันเกี่ยวกับมันท่านั้นมันเกี่ยวกับอะไร
ไม่ก็ทำให้ต้นไม้อันเนี้ยเห็นปะตอนนี้มันยังอยู่ข้างอยู่แบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาอยู่เต้นเนี่ยรอบหนึ่งอ่ะ
มันจะทำให้มันขึ้น
อันนี้มันจะขึ้นไปเลย โมยนาจีไม่พอ เร็วเร็วเร็วขึ้นฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ
A few moments later.
ลูกชนะใช่ไหมหัก หักแล้ว หักหัก ลูก ดูสิต้นไม้ขึ้นแล้ว โอ้ยลูกสำเร็จ สวยเนาะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เราทำได้แล้วนี่
เออ
แต่ถ้าอยู่รู้ไหมถ้าวิ่ง10 รอบแบบเมื่อกี้นี่นะ มันจะขึ้นเป็น10เลย ไม่เชื่อลองดู
วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายได้ครับ
ใช่อันนี้ลุกเล่นเป็นใช่ไหม Ryota ซังสอนลุกใช่ไหมคราวที่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อ๋อไม่ใช่นี่
อันนี้เป็นอีโกะเป็นเรื่องยากสุดยากมาก
ยากมาก
ยากมาก ต้องจำวิธีหลายอย่างมันยากจริงๆนี่ดาบ
พี่ Ryota ซังก็มีใช่ไหม
ใช่มีผมก็มีแต่ดาบผมมีดาบรอง
มีดาบอะไรครับอยู่อ่ะคุณมีดาบอะไร
มีดาบแบบนี้เลยนะครับ ยาวประมาณนี้
โอ้
ยาวใช่ใช่ใช่
อันตรายมากนะ
อันตรายมาก
grandfather ของผมมีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าทำไมสงครามที่ญี่ปุ่นโบราณโบราณนะตอนที่เนี่ยใช้ดาบนี้ใช่ไหมใช้มันก็จะไม่เข้าเนี่ยไม่เข้าแต่ว่าถ้าใช้ครั้งเดียวใช้ต่อไม่ได้มันจะ หักง่าย
อ๋อหักง่าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ありがとう
อ๋อมีกาแฟด้วยก็ไม่เปิดไฟนะ
ประหยัดเนาะ
อ่าโอ้
โอ้ยจีเนี่ย
นี่ก็มี
ซาสี
เอออะไรเออมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เนาะลอง
อ่า
ลองดูไหม
ไม่เหมือน Dr Pepper ใช่ไหม
ไม่แน่
ลองดูไหม
เป็นไปได้
ลองดูไหมพี่เดี๋ยว
เอาผมชิมของฮิเดกิก็ได้ครับ
โอ้เอ๊ะเออโอ้โอ้ลูกสอง
ลูกสัน
โอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ QR code ไม่ทันหรอเมื่อกี้
ไอ้ก็อยากจะจ่ายเมื่อกี้
เร็วเนอะ
โลคือเร็วมากเนาะ
โอ้สายเปย์
ใส่เขา
เฮ้ยちょっと待ってちょっと待ってうわお待たせいたしました。
ありがとう。
アメリカーノとラテとコーラでございます。ゆっくりどうぞ。
ありがとうございます。
สรุปอันนี้รสชาติยังไงครับ
เหมือน
เหมือนไทยก็บาง
เหมือนเป็นต้นน้ำที่
อะไรนะ
เหมือนเป็นต้นไม้
ห้องน้ำ
ได้ยินว่าห้องน้ำเมื่อกี้
กลิ่นแล้วก็รสชาติเหมือนเป็นต้นไม้ที่ถูกปลูกมาประมาณ100 กว่าปีนะครับ คือรสชาติมันมาจากมันยึดขึ้นมาจากดินนะแล้วก็มันก็ขยับไปขยับมาข้างในของต้นไม้นะครับแล้วก็มันก็ออกมาถึงใบไม้ด้วย
อ๋อเห็นภาพชัดเจนในสมองใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นภาพ
แต่เขาบอกว่าถ้าสองคำอ่ะมันจะเห็นอีก
ใครบอกใครบอกอยากรู้อันนี้ก่อนใครบอก ใครบอก
ซาซี่ confirm
เขาบอกว่าอะไรนะ
ถ้ากินอีกสองอึกอะมันจะเห็นอีกอันหนึ่งไปเลย
ใช่มันจะเห็นอีกภาพหนึ่งเลย
และพี่ ryota จะกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะ
แหมไม่กลัว มีอะไรก็ช่วยหน่อยเนาะ
ได้ได้
ไม่คุย ช่วยด้วย บอกแล้วไง อย่ากิน เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไร ตัว อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวปิดแอร์ให้ ชาไข่มุก10 บาท แต่ว่า
ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ค่า service 100%
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
ทดลองทดลอง
ทดลอง
ไม่ใช่ทดสอบ
ชานมไข่มุก
ชาไข่มุก
ไข่มุกหมดนะ
อ้า
อ๋อ
จริงเหรอครับ
จริง
10 บาทจริงๆเหรอครับ
10 บาทค่ะแต่ไม่มีไข่มุกนะ
10 บาทจริงๆเหรอ
ถ้าไม่มีไข่มุกเท่าไหร่ครับ
10 บาทเหมือนกัน
ยังไงก็ 10 บาทถูก
ใช่
เอ้ยแต่อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย
ใช่ อันนี้ก็เจลลี่ก็อร่อย
ได้ เอาชานม
ใส่นี้เหรอคะ
ได้ครับ หรือว่ามีอะไรแนะนำไหมครับ
ขอนมสดแก้วหนึ่งครับ
อร่อยโคลาก็อร่อยถ้ากินกับ
โคล่า
ใช่
โคราชครับ
โคราช
ไม่ใช่โคราชนะไม่ใช่โคราช
ไม่ใช่จังหวัด
ไม่ใช่จังหวัดนั้น
อ๋อไม่ใช่โคราช
ไม่ใช่โคราชโคราช
แนะนำเป็น
สตรอเบอรี่หรือโคลาค่ะ ถ้ากินกับอันนี้อร่อย
สตรอเบอรี่
ใช่สตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวค่ะ
อ๋องั้นเอาสตรอเบอรี่หนึ่งครับ
หมา
แต่อันนี้เป็นหมาที่มีความสุข
ใหญ่20
30 บาท
30 บาท
ขอบคุณครับผม
อายุเท่าไหร่เนี่ยเพิ่ง
อันนี้2 เดือน
เพิ่งเกิดมาเนี่ย
ครับผม
เข้ามาใน
ขวบ10
ขวบ10
10 เดือนขวบ10 เดือน
โอ้ขวบ10 เดือน
ปี10 เดือน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องไป
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากนะ
จริงๆ10 บาทนี่อร่อยมากคุ้ม
ว้าวอันไหนอร่อยที่สุด
ครับ
จะเป็นลูกกลางๆ ถ้าลูกใหญ่เนื้อมันจะหยาบหน่อย อันนี้พูดตรงๆแต่ถ้าเนื้อที่อร่อยที่สุดคือเนื้อลูกกลางๆนี่ค่ะเนี่ยทุเรียนจะต้องเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ
ครับ เขาบอกว่าลูกกลาง
อ๋อ
เนี่ยผิวอย่างเงี้ยจะอร่อยที่สุด
อ่า
เอาอันนี้ได้ไหมครับ
โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ค่ะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นสไตล์ที่คนไทยชอบ
เอ๊ะให้ลองชิมดูได้เหรอ
ได้ค่ะร้านหนูนี่คือแบบเต็มที่ค่ะ
คนไทยใจดี
คนไทยใจดีค่ะ อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ
นี่แน่
いただきます。
ลองทานจะได้รู้
เฮ้ยมันไม่ค่อย
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน
ไม่ค่อยเหม็นนะ
ใช่ คือกรอบนอกนุ่มในจะเป็นกลิ่นนี้ ถ้าอันนี้จะเป็นเนื้อที่แบบกำลังทานอร่อย
โอ้
เฮ้อ
นี่
สวย
เนื้อจะเหลืองมาก
โอ
ว้าว้
โอ้
จะนิ่มกว่าอันนั้นหน่อยนึง
งั้นอันนี้ชอบอ่ะชอบอันเนี้ย
ลองชิมลองชิม
実食
โอ้ขอมีดนิดนึง ขอมีดหน่อย
うまっ。
うまっ。
うまマジで。めちゃくちゃうまい。
めちゃくちゃうまいよ。
あ、これいける。
うん。
ไม่เหมือนกับที่เคยกินเลยอ่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
ทั้งหมด
อร่อยไหมคะ
อืม
โอ้ย
อร่อยมาก
อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
ถ้าไม่ดีหนูเอาออกไม่ขาย เอาต้องเอาดีให้ลูกค้าค่ะ คือพี่เนี่ย พี่ดูเนี่ยเนื้อเนี่ย พี่ดูพี่ก็ซื้อนะเนื้อขนาดเนี้ย
โอ้ เห็นหน้าตาของพี่เราก็รู้สึกว่า ต้องเจอนะครับ ทุกคนหัวเราะแบบทำไมอะครับมัน
ปลื้มไงปลื้มไง
ไม่น่าเป็นเรื่องที่ หัวเราะนะครับ
พี่สวยใช่ไหม
smooth มาก
พี่สวยมาก
ปลื้มอ่ะ
smooth มากเมื่อกี้นี้
โอ้
ลูกซังลูกซังลูกซัง
ของเต็มของเต็ม
ของแถมนะครับ
ของเต็มของเต็ม
อุ้ย นึกถึงอะไรไหม
อะไร
นึกถึงอะไรไหมนึกถึงป
อ๋อนึกถึง
ลาแบบน่ารักที่แบบว่า
อืม
อยู่ในทะเลอะไร
มาปลามาแล้ว
อ๋อมีเมล็ด
โอ้ โอ้
เอ๊ะ
อันนี้อร่อยจริงๆ
อ๋อเหรอ
อร่อยจริงๆอันนี้หวานหวานแล้วก็
อืม
texture ดี texture ดีมากระวังเม็ดระวังเม็ด กินเม็ดไม่ได้ครับกินเม็ดไม่ได้ครับ
อืม
นั่น
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อืม อร่อยมาก รสชาติมัน durian อืม
รสชาติเหมือนทุเรียน
อร่อยจริงๆ
อร่อยมากรสชาติเหมือนทุเรียน
อืม durian จริงๆ durian
รสชาติเหมือนทุเรียน
แปลกมาก
แท้ๆอร่อยมาก
แปลกมากที่รสชาติเหมือนทุเรียน
อันนี้ของ
ใช่ค่ะ
ผมใช่ไหมครับแม่
โอ้เยอะ
ใช่ค่ะ300กว่าบาทเนี่ยค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก
ถูกมาก
ค่ะ
เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
350
อันนี้300
ค่ะ
すごいすごいだから
すごい安い。
すごい安い。
すごいから
すごいから
350นะครับ ที่
อันนี้ชาพรีเมียมของร้านนะคะ
Oh my
ว้าว
ลองทานก่อน ลองทานก่อน
god
ลองทาน
ありがと
Oh my
ก่อนเลยนะ
うございます。
god
ขอบคุณครับ
あ りがとうございます。
Oh my god
อันนี้ใส่แก้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันเดี๋ยวให้ชิมมุกนะคะ
โอ้
โอ้คนละหนึ่งแก้วเหรอคนละหนึ่งแก้วเหรอ
โห
โอ้โหเกรงใจ
ดีใจจังเลยอ่ะ
โอ้เกรงใจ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 
แม่ใจดีมากว้า ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพอแล้วครับ
โอ้ใจดี
ถ่ายรูปไหมขอรูปหนึ่งสิคู่กับชา
ได้ครับได้ครับ
อ๋อมันเป็นข้างบนเนี่ยเบิร์นนิดนึง
โอ้ สามแก้ว
อันนี้ไม่มีมุกเอาแม่เลยคนละแก้วเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตายแล้วแป๊บนึงนะครับ
ต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดที่เคยทานมา
มา
แต่ไอไม่ชอบมาตอนแรกอะแบบไม่ชอบจริงๆ
ไม่ชอบจริงๆ
ไม่ไหวอะ
คนที่ชนะเลือกได้เนอะせーの最初はグーじゃんけんぽい最初はグーじゃんけんぽいはいこうでしょ最初はグーじゃんけんぽいあっち向いてほいอ่ะสองคนละสองคนละせーの最初はグーじゃんけんぽいあっち向いてほい One shot kill
ชอบมาก
One shot kill
เก่งมากเลยอะ
เอาใหม่ไหมได้เนอะ
อันนี้ ไม่ต้องแต่อันนี้คือตั้งใจแบบไปทางนี้ตั้งแต่แรกนะแต่อันใช่อันนี้แค่
ผมไม่ได้คิดเนาะ
ไม่ได้คิด
คอนเทนต์มากเมื่อกี้เนี่ย
พวกเรากินที่
ล้างรถนะครับ
ที่ล้างรถนะครับไม่เป็นไรครับ
お疲れ様です
โอ้โห
うまっ
うまいよ
うまいねอร่อย
มันอร่อยแค่มันยังไม่ชิน
อ๋ออย่าไม่ต้องอย่าเพลินเนาะไม่ต้องพยายามกินจะได้พวกเรากินต่อได้
จะได้พวกเรากินต่อได้
จะได้พวกเรากินต่อได้
พวกเราจะได้กินต่อได้
ไม่จะได้พวกเรากินต่อได้
เอ๊ะちょっと待ってจะได้พวกเรากินต่อได้
จะได้พวกเรากินต่อได้
พวกเราจะได้กินต่อ
ไม่จะได้พวกเรากินต่อได้ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
ชินมากเลย
อร่อยจังไม่
เม็ดโตเม็ดโต
เม็ดโต
ลูกอ่ะกินได้ตั้งแต่เด็กปะ
ไม่แต่เขาบอกว่า รสชาติมันเกี่ยวกับกลิ่นมากๆก็คือถ้าสมองคิดรู้ว่า กลิ่นมันแปลก
ใช่
เหม็นปากของเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหกินต่อไม่ได้เลย
เอาฮิเดะเอาฮิเดะฮิเดะ น่าสงสารเนาะ
อร่อยอร่อยมันอร่อยจริงๆแต่ว่ามันแค่ไม่ชินกับ texture เฉยๆนะ
เข้าใจ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้อร่อย กินง่าย ทำอะไรต่อ
ไปตลาดนิดนึงก็ได้รู้ว่าอ๋อไปเซเว่นไหม สนามแล้วกัน
เซเว่นก็ได้ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่นะ
อ๋อฝั่งนี้อ๋อ โอ้ยแรงมาก แรงจริงๆ